สแกนวิธีรับมือเล่นกับ comp comp โถม คือจริงๆแล้วว่า comp โถมแบบที่เฮียปื้มบอกนะอนาบิกจริงๆแล้วมันรับ comp โถมได้นะไอ้เนี่ย
Breaking them down.
อ่ะมึงเห็น position มันปะมึงดู position มันตอนแรกนะมันอยู่ขวาบนแล้วคือกูต้องโดดกลับเพราะว่ากูไป comp โถมแล้วมันก็เดินฉีกออกมาซ้ายนิดนึงหน่อยมันก็เอามึงเห็นปะเนี่ยมันพยายามจะเดินไปหาฉีกยิงเนี่ยไอ้เรื่องสำคัญเนี่ยไอ้เรื่องเนี้ยมันสำคัญมากเลยคือมึงเล่นโซเจนเนี่ยโซเจนมันเก่งเพราะว่า จังหวะสไลด์เข้าสไลด์ออกอ่ะมันเป็นตัวละครที่มันฉีกได้เว้ยฉีกแล้วฉีกอีกเว้ยไอ้เนี่ย เนี่ยมึงเห็นมันฉีกไหม
Railgun charged.
มึงมึงเห็นมันฉีกปะดูดิไอ้เหี้ยมันอยู่ทางซ้ายตอนเนี้ยแล้วถ้ามันโถมทางขวาเท่ากับว่ามันโดนคือคนเล่นที่สแกนอ่ะไอ้เหี้ยคือมันแบบว่า เออแล้วมันโดนไม่หยุดอ่ะโดนแล้วโดนอีกโดนแล้วโดนอีกอ่ะไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมฝั่งตรงข้ามพอมันโถมมาเห็นปะไอ้เหี้ย เนี่ยฝั่งตรงข้ามพอมันโถมมาเสร็จปุ๊บอ่ะมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วเว้ยเพราะว่า กูโล่เสร็จปุ๊บกูครอบไอ้เหี้ยปื้มพยายามจะไอ้เหี้ยปื้มพยายามจะกันอาณาทุกคนมันจะต้องโถมฆ่าให้ได้สักตัวหนึ่งแต่ไอ้เหี้ยคิวมันฉีกช็อตนี้กลายเป็นว่าดี อันนี้คือ hitscan one o one แชท เนี่ยโซเจนพยายามอยู่ข้างพยายามออกข้างหามุม position ยิง
Clear out.
กลายเป็นเนี่ยเขาโถมมาไม่ตายเรารับได้คือดี เสีย point ไปก่อนไม่เป็นไรเพราะเขาโถมมา ถ้าเขาโถมไม่ตายคือเขาไม่เหลืออะไรแล้วเว้ยเห็นปะ
Think I'd ever let you down?
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคิวยิงกูตายไอ้เหี้ย เนี่ยแชทมึงเห็นไหม คือกลับกันเนี่ยถ้าสมมุติอะพวกมึงรับโถมจังหวะแรกอะไอ้เหี้ย comp เหี้ยเนี่ยมันต้องกรีดเข้ามาอะกรีด cooldown กี่วิ speed cooldown กี่วิ ไอ้เหี้ยแล้วล้าง cooldown กี่วิถ้าสมมติจังหวะแรกมันโถมมาไม่ตายนะแล้วพอมึงกลับไปได้อะพอมึงตั้งหลักกันได้แล้วมึงสวนเขาคืนอะมึงแตกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ กับการ position ไอ้เหี้ยคิว position ดีมากเลยนะโอ้โห
Maximum firepower, good effect.
มึงดู position มันดิคือมันแม่นด้วยบวกกับว่า position มันฉลาดด้วยมันเลยได้ยิง คือแม่นอย่างเดียวทำไม่ได้นะ อาจจะฟังกูด้วยเวคิวหน่อยแต่แบบ ไอ้เนี่ยจริงๆถ้าสองช็อตแรกไอคิวยืนกับสอง sup นะคือแตกร้อยใช่คือถ้าช็อตแรกไอคิวยืนกับสอง sup ยังไงก็แตกเว้ย คือมันรู้มากว่ามันจะต้องยืนตรงไหนอ่ะไอ้เนี่ย ก็ผมขอโค้ดด้วยได้ไหมพี่ได้ดิน้อง เนี่ยมึงดูดิเห็นปะ มึงดูมันยืนฉีกดิอ่ะแชทมึงดูมุมสูงนี่นะมึงดูมุมสูงกูจะให้มึงดูมุมสูง มึงเห็นปะช็อตเนี้ยไอ้เหี้ยฝั่งตรงข้ามแม่งต้องพยายามจะโถมตัวหนึ่งแล้วโซเจนฉีกถ้ามันไปโถมโซเจนโซเจนหนีกลับมาได้โถมลิงลิงโดดกลับมาปล่อย point ไปก่อนไอ้เหี้ย มึงดูดิ ไอ้เหี้ยคือพอกลายเป็นว่าพอมันยืนตรงเนี้ยแม่งกลายเป็น god เลยเว้ย god แบบ god ของห้องอะที่ไม่มีใครทำอะไรมันได้อะ เนี่ยพอมันจะตายปุ๊บมันรู้มันโดนโถมมันโดดกลับมาเห็นปะ ไอ้เหี้ย
Disrupting.
เห็นไหมคือมัน position มันรอดตลอดเลยเว้ยกับกับการกับการช็อตเนี้ยไอ้เหี้ยเทเซอร์ไปตายจริงนะเทเซอร์ไม่ควรตายเทเซอร์ควรรอยิงตอนนี้มันเข้าหลัง นั่นแหละคือ position มันค่อนข้างดีดีเสมอมาแล้วยังเอาไปหนึ่งอีกไม่ยอมตายง่ายๆด้วยไอ้เหี้ย อย่าเอาไปหนึ่งโคตรโกง โกงเกินน้อง
I'll have to find a better way to engage.
ถ้าเทเซอร์ไม่ตายคิวไม่ต้องกลับแบบนั้นด้วยใช่ถ้าเทเซอร์ไม่ตายคิวไม่ต้องกลับแบบนั้นด้วยอันนี้คือเทเซอร์มันพลาดไปตายก่อนเฉยๆอ่ะแล้วแชทแล้วเดี๋ยวมึงดูช็อตนี้นะช็อต retake นะ คือกูโดดเข้าไปทำพื้นที่ให้ทางขวาใช่ปะแล้วดูมันเดิน มึงเห็นปะมันค่อยๆเดินเดินตามแทง
Administer.
นาโนกูมาเสร็จปุ๊บกูโดดเข้า ใส่
Taking the point. Fall in, team.
เห็นปะมึงดู position มันดิมันฉีกตลอดเวลา ไอ้อะคนเห็นตอนลุ่งโรจน์เล่นตำแหน่งอะไรครับ DPS ครับผม เนี่ยพอมันรู้ว่าทางซ้าย ulti มามันเดินต่อยมาทางขวา คือ position hitscan อะคำว่า hitscan มันไม่ใช่แค่แม่นอะในเกมเฮียนี่นะแชทมันจะต้องรู้ว่าช็อตเนี้ยกูเดินไปตรงนี้ได้ช็อตนี้กูไม่ควรเดินไปตรงนี้แล้วกูเดินไปตรงนี้ได้เพราะอะไร อ่าแล้วโดนม่วงเพื่อนโดนม่วงมันกลับมาช่วยอยู่อ่ากลับมาช่วยไม่ได้ไอ้เหี้ยโดนม่วงไปแล้วทำเหี้ยอะไรไม่ได้อันนี้ พี่บัสเพื่อนผมชอบตัวไปอาบกระสุนดามยังไงดีด่ามันเลือกเอากระสุนมันเลือกคนโง่ที่สุดเท่านั้นไหม บอกมันไปอย่างงี้
If they won't quit,
อ่าช็อตนี้เฮียปื้มแบก
we need to attack the objective.
เราเอาตีสวนมาตีเขา
This ends now.
หนึ่งหน้าตรงสองฉีกแล้ววนไปเรื่อยๆใช่หนึ่งหน้าตรงสองฉีกวนไปเรื่อยแต่แต่ก่อนการที่มึงจะทำอะไรแบบนั้นได้อะ มึงจะต้องรู้ก่อนว่าจังหวะการอ่านเกมมึงจะต้องค่อนข้างดีแบบดีมากๆในระดับหนึ่งเลยเว้ย ว่าช็อตเนี้ย กูต้องยืนหน้าตรงช็อตนี้กูต้องฉีกไปทางซ้าย เราฉีกไปทางซ้ายเพราะอะไรเพราะว่าเขามาทางขวาเรากลับเพราะอะไรเพราะเขามาหาเราอะไรเงี้ยเออเราจะต้องรู้เรื่อง hitscan นี่คือหนึ่งเหตุผลว่าทำไมโซเจนแม่งถึงโกงเว้ยแม่ง pick off ได้มี skill หนีตัวแม่งครบเครื่องเกินโกงชิบหายโซเจนตอนนี้ โกงไม่รู้จะโกงยังไง อ่าแล้วเขาเห็นอ่าไอ้เฮียมาร์คพยายามยิง ไอ้เฮียมาร์คพยายามยิงคิวแล้วมันรู้แล้วว่ามันโดนจะใกล้โดนโถมแล้วอ่าแล้วพอมันไม่โดนโถมคือมันใส่เลยแชทมึงเห็นปะเนี่ยคือมันใส่เลย
This ends now.
อันนี้คือเพื่อนโดนโถมแต่มันโดนโดนฟันไม่เป็นไรฟันหลัง ไอ้เฮียโยชิมันรู้มาก เนี่ยจัง pick off ได้ไหมบัสจังแรดอะนะ
Come on, Vivian.
เนี่ย
Get yourself together.
กลายเป็นว่าไฟนี้ยืนยืนกันพอได้ทรงๆอยู่ แล้วไอ้เฮียชาลอนไปเก็บ แล้วพอเขาตายเยอะเราคุยกันว่าเฮ้ยเราชนะได้นะเดี๋ยวกลับไปเติมแล้วมันเดินมาเลยเพราะว่าเพื่อนเขาว่าเออชนะได้ เดินเล่นเลยเดินเล่นเลย อ่าแล้วเฮียได้ energy มาเจ็ดสิบแล้ว energy เจ็ดสิบน่ากลัวมากนะแชทพวกมึงรู้บ้านในแข่งอ่ะ ในแข่งแบบร้อยดิมันจะบอกว่าโซเจน high energy อ่ะมันต้องระวังละ ถ้ามึงไม่ระวังนี่คือมึงหายได้เลย อ่ะแล้วดูดิได้ point เลยแล้วเขาตีมาฉีกไอ้เหี้ยคิวฉีกแล้วรู้ตัวว่าจะโดน รู้ตัวว่าจะโดนยังเหนียวอยู่ยังเหนียวอยู่ไอ้เหี้ยคิวเหนียวมาก โอ้ย อยากเห็นสเกมแบบนี้ในไทยเลยวะ คือทำไมอันนี้คือเป็นฟอร์มที่มันเพิ่งกลับมาเล่นได้ปะไอ้เหี้ยคิวอะ
Not so fast.
คือแม่งอยู่แบบเหนียวเหี้ยๆอยู่ตลอด ถ้าไม่โดนติก็คือไม่ตาย อันนี้แล้วเดี๋ยวกูผลักไอ้เหี้ยเกจิออกไอ้เหี้ยปื้มไปฆ่าไอ้เหี้ยปาลีหมดหมดไฟ บ้านมันสังเกตยังไงว่าโซเจนไฮเนจีปืนมันจะเรืองแสงแบบ
Hitting the ground running.
แสงแบบแสงเลยว่าไงครับ ดูดูกูฆ่าตัวตายกูฆ่าตัวตาย ไอ้อะสมัยทางเทพบิ๊กบิ๊กก็ประมาณนี้แหละสมัยทางเทพบิ๊กบิ๊กก็ประมาณนี้แหละ สมัยทางเทพก็ประมาณนี้แหละไอ้เหี้ย ไอ้เบิ้มไอ้โทษทีโทษทีโทษทีขอโทษโทษโทษขอโทษได้ไหมล่ะ ไอ้เนี่ย ขอโทษได้ไหมล่ะน้อง สวัสดีครับฟัฟฟี่เดดดี้สวัสดีครับผม
Score zero to one.
นั่นแหละคือไอ้เหี้ยเล่นที่สแกนแม่งยากตรงที่การตัดสินใจอ่ะการตัดสินใจครั้งหนึ่งแม่งมีผลต่อทีมเหี้ยๆเลยเว้ย มันทำให้แพ้หรือทำให้ชนะได้ไปเลยเว้ย อ่าแล้วทีพีออกมา เดินออกซ้าย ซ้ายบนนี่คือที่สุด ถ้ามันยังเล่นควีนอยู่ จบกูบอกเลยจบ แค่พวกกูรับกันอยู่เว้ย อันนี้กูต้องถอยละ อันนี้คือต้องถอยกันทุกคนอ่าถอยกันมา
I could use a hand. Thanks for the help.
อย่างนี้ไม่คิวหนีได้เพราะเมซับรอรับนะถ้าไม่ถ้าไม่มีก็เสียตั้งแต่โดนจ้องละใช่มันคือการเชื่อใจกันอะไอ้อะ มันคือมันคือการเชื่อใจกันเว้ย ดีบัสก็ไม่แดกเนื้อ เอ สาม มากูอยากร้องไห้ว่ะทำไมอะพระสิน
Area denial.
เนี่ยตะพุทมาดูบัสทำไมวะเออตะพุทมาดูกูทำไมอะไอ้เคียลูมิใส่ไปก่อนไอ้เคียพุทมาดูกูเหรอควยพุทควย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  <laughs> เออนั่นแหละเออให้มันได้ยินไป มันได้ยินบ้างมันมันนั่งกำลังยิ้มอยู่ไอ้พุทธอะไอ้พุทธควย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 แต่สแปมไปไม่เป็นไรหรอก
Clear out.
แต่เอาจริงแอบรับถูกยากนะถ้าในด่านที่มันแคบกว่านี้ถ้าในด่านที่ควีนมันเก่งจริงๆอะไอ้เหี้ยลิงแม่งเล่นยากสัตว์ อุ้ยเจ็บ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 
You're falling apart.
เนี่ย ไอ้แล้ววันนี้เราเหมือนนักกระใส่เสื้อทีมชาติอะใช่เหรอแล้วพี่พุทธปิดเสียงพอดีแล้วพี่ปิดเสียงพอดีเหรอ ไอ้เนี่ย ผมพักก็ร้อยเนี่ยแม่อะไรสุดในชีวิตแต่มันเยอะไปหน่อยแต่มันเยอะไปหน่อยอ่ะที่โยชิแบกตอนนี้เอ็กซ์แตก ไอ้เหี้ยคิวยังยืนเหนียวอยู่ข้างบนไอ้เอาใหม่บาสคุยพุทธคุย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  อ่าแล้วเพื่อนโดนข้างหลังอันนี้เพื่อนกำลังโดนเซิร์งอยู่ เอ้ย มันได้ยินป่ะไอ้ไอ้พุทธได้ยินป่ะ ว่าไอ้พุทธได้ยินไหมแชท
Might have to adjust my approach.
ไอ้เหี้ยรับโถมยากอยู่ ไม่ได้เปิดเสียงโอ้ไม่ได้เปิดเสียงไอ้เหี้ยทำไมมันไม่เปิดเสียงอ่ะ จริงปะ มาเปิดเสียงแล้วบอกกูด้วยนะแชทใช่ปะ อ่าแล้วเขาตีมาเราต้องรับก่อนนี้ทุกคนต้องมา counter dive แล้ว nano save เพื่อนไปแล้วมึงดู position มาดิมึงเห็น position มันป่ะแชท ไอ้เหี้ยเห็น position มันป่ะคือ position แม่งดีแบบดีชิบหายเลยในการยิงอ่ะคือ fight นี้มันไม่โดนเหี้ยอะไรเลยเว้ยเลือดมันเต็มอยู่อ่ะ แล้วมันมาช่วยต่อได้เนี่ยดูดิโอ้โห ไอ้เหี้ยมึงดูมันทำดิ
I'm on my game now.
ไอ้เหี้ยคือ fight นี้ชนะเพราะมันอ่ะเราเรากลับไปที่ตะกี้ก่อน อ่ะแชทมึงดูเรากลับไปที่ fight ตะกี้ นะ
Might have to adjust my approach.
มึงดู fight นี้ดีๆนะคือมันเห็นว่าเพื่อนโดนโถมอ่ะ มันเห็นว่าเพื่อนโดนโถมแล้วมันตัดสินใจที่จะไม่ช่วยอ่ะ คือมันก็ช่วยแหละแต่แบบมันไม่อยู่ใน position ที่มันโดนอ่ะมันขึ้นมาพอดีปุ๊บแล้วมันไม่ช่วยเพื่อนเลยเนี่ยกูแค่ยิงกูแค่ฉีก กูแค่ฉีกแล้วกลายเป็นว่า fight เนี้ยเพื่อนตายหมดแล้วนะแต่แม่งเสก ไอ้เหี้ย Tracer เรา Tracer เราไปเอา point กูฆ่าไอ้เหี้ยโซเจนฝั่งมัน แล้วมึงดูมันทำดิ ไอ้เหี้ยมันทำเกินเยอะมาก โอ้ ไอ้เหี้ยมันทำเยอะไป
I'm on my game now.
เหี้ยอะไรเห็ดบีทำไมไม่รู้ว่าเห็ดมั่วจัดเหี้ย fight นี้ชนะเพราะแม่งเลยว่ะ
Cybernetic innovation at its finest.
เพราะแม่งแบบ เพราะแม่งเลยอ่ะ fight เนี้ย ไอ้สัตว์ของจริง อันนี้คือของจริงเลย แต่ตอนนี้ไม่เกิดขึ้นใน rank นะเพราะเพื่อนเพราะเพื่อนแจ้งก่อนเขาจะถมอันนี้ดู replay จะโพจะ hack อยู่เหรอฮะไม่ใช่น้อง ไอ้อันนี้คือดู replay ว่า position ของพวก hitscan มันควรยืนประมาณไหนควรเล่นประมาณไหนให้พวกมึงเอาไปดูแล้วก็ไปศึกษาทำตามเนี่ยแล้วแม่งเปิดเลยอันนี้เหมือนมัน call เหมือนมัน call ใช่ปะไอ้เพิ่ม ช็อตนี้เรา call กันว่าถ้ามันโถมมาเดี๋ยวไอ้เฮียโซเจอร์เรารับไอ้เฮียไอ้เฮียคิวน่าจะ call กันมั้งบอกว่าให้ดูให้หน่อยช็อตนี้ไอ้เฮียคิว call บอกว่าจะแอบแล้วใช้ตีโซเจอร์เว้ย ใช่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 ช็อตนี้ไอ้เฮียคิวเป็นคน call เว้ยมึงดูความฉลาดมันเลย เดี๋ยวกูแอบนะเดี๋ยวกูแอบ จะเข้าดาวไหนกันเนี่ยไม่มีที่เข้าดาวเลยน้อง เนี่ยช็อตนี้มัน call ว่ามันจะแอบเว้ย มันจะแอบ
This ends now.
เออ แอบแล้วเดี๋ยวซัด
Ends now.
แล้วมันเปิดมาแล้วติดแล้วกูซัดเลยโอ้โหโซเจนดิฟ เชี่ย
Cooling down.
เชี่ยของจริงแล้วกันด้วยว่าติดโซเจนติดเดียวชนะ fight เลย ไอ้เหี้ยชนะ fight เลยจบ ไอ้เหี้ยมันทำจบเลย fight เดียว ไอ้เหี้ยเกินเบอร์มากน้องชายพี่ ไอ้อะไอ้แม่บอกไม่วันนี้พี่ไม่อยู่อย่าไปเชื่อช็อกโกจิ๋ว อยู่เชียงใหม่ยังไม่รู้จะไปที่ไหนเลยเชียงใหม่ที่เยอะแยะเลยนะเว้ย แล้วมึงดูมันระแวงเห็นปะมึงดูโอ้โหมึงดูมันเละมึงดูมันรักษาระยะห่างดิไอ้ระยะห่างที่แบบฝั่งตรงข้ามจะโถมมันคือไม่มีทางถึงอ่ะ คือถ้ามึงโถมเข้ามากูโดดหนีแน่ๆแล้วไม่โดนโถมจังหวะแรกตายด้วย ก็คือแบบไม่ไม่มีทางโดนอ่ะ อ่าแล้วนี่กูไปตบโซเจนกลับมา นี่โซเจนเหลือครึ่งหลอดแล้วไฟตอนนี้ไฟตกข้ามมั่วแล้วทำเหี้ยอะไรโซเจนเราไม่ได้ละ อันนี้โดนกูพังด้วยไพมอล ไปบ้านคนกรุงเทพบ้านบ้านไม่ใช่คนกรุงเทพครับผม แค่มึงดูมันยืนดิเห็นป่ะแชทมันยืนเพื่อลดภาระเพื่อนมากๆเลยนะเว้ย แต่เป็นนาเรียคิวไม่ทิ้งระยะนะไอคิวเข้าสุดใช่ไอคิวเข้าสุดเออดีๆ
Nanoboost administered.
เห็นป่ะแชทอันนี้คือวิธีการเล่น hitscan แบบง่ายๆแล้วกันกูถือว่าเป็น basic พื้นฐาน basic ปะวะ <laughs> บางคนจังหวัดอะไรบางคนทุกที่ไอ้หยอก บางคนจังหวัดอะไรวะจำไม่ได้แล้วอะ เกิดที่ไหนวะกูเกิดที่ไหนเนี่ย เออยังจำที่เกิดตัวเองไม่ได้เลย
Ready for battle.
นั่นแหละแชทประมาณนี้สำหรับ hitscan player